ครับสวัสดีกันในช่วงเช้าๆเลยนะครับ เวลาประมาณ 7 นาฬิกา1 เดือนผ่านไปครับ หลังจากที่ผมได้ปลูกทุเรียน ที่เราได้เห็นก็จะเป็น ทุเรียนเสริมรากนะครับ อย่างที่เห็นเลย เสริมรากขึ้นมา3รากครับ1 2 3นี่ครับ เสริมรากเข้าไปเพื่อที่จะให้เขา มีการช่วยในเรื่องของการที่จะ ให้มันหากินนะครับ1 เดือนผ่านไปครับออกเหลืองๆออกแบบทรงพุ่มหน่อยนะครับ เพราะว่าผมปลูกตรงนี้คือ แบบจัดๆเลยครับแดดจัดๆเลยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้เลยครับไม่ได้ทำร่มอะไรไว้เลย นะครับแต่ว่าก็จะมีกล้วยในการที่จะแบบให้เขาได้โดนแดดบ้างไม่โดนแดดบ้างในช่วงของบ่ายๆครับกล้วยจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับทุเรียนจะอยู่ทางทิศตะวันออก ตอนเช้าในช่วงที่แสงอ่อนๆทุเรียนก็จะได้รับในเรื่องของแสงอยู่นะครับ มาดูด้านนี้กันต่อครับ ทางนี้ครับ ตอนแรกต้นนี้จะ โดนแบบแดดจัดๆเลยปรากฏว่าใบเหลืองครับร่วง ถัดจากนั้นครับก็เลย ปรึกษาคนที่เขาเคยปลูกเขาบอกว่าต้องทำร่มให้บ้างแล้วแหละ หลังจากที่ได้ทำร่มไป 1-2 สัปดาห์ครับยอดเริ่มแตกออกมาแล้วครับ ก็แสดงว่า เขาไม่ได้ต้องการแดดจัดเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คือแบบนี้ครับ แดดรำไรนะครับพอเขาโตแข็งแรงดีแล้ว ก็ค่อยว่ากันนะครับ พามาติดตามพามาอัปเดตหน่อยครับ แล้วก็ขอบร่อง ที่ เป็นบริเวณโคกหนองนาผมเนี่ยผมก็จะปลูกกล้วยไล่ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการบำรุงดินไปในตัวนะครับ กล้วยก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ปลูกดอกไม้ด้วยครับด้านล่าง ดอกไม้ก็ตอนนี้หญ้าโดนหญ้าขึ้น โอ้เยอะเลยไม่เป็นไรครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นกล้วยตัวนี้ก็จะเป็น กล้วยหอมทองครับ ต้นที่3ครับเดี๋ยวเรามาดูกันทุเรียนต้นที่3เนี่ยต้นนี้ ตรงนี้ครับ ก็จะ ใช้ฟางคลุมครับใช้ฟางคลุม ใช้หามะพร้าวหาอะไรมากั้นครับ เหมือนกันครับยอดเริ่มออกครับยอดเริ่มแทงแล้วเริ่มเป็นไปในทางที่ดีครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อย่างที่เห็น อันนี้ก็จะเป็นเสริมรากเหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกันเนี่ยรากที่เขาเสริมขึ้นมา ต้นนี้น่าจะ มี2รากนะครับ เสริมรากเข้ามาแล้ว เอาละนะครับถือว่า เริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับฝนก็เริ่มมาบ้าง ครับก็ไม่ค่อยได้ให้น้ำครับช่วงนี้มีฝนมา ไปดูต้นที่4กันครับต้นที่เป็นไฮไลท์ของผมเลยที่อยากจะ นำเสนอเพราะว่าต้นนี้เนี่ย ผมก็จะปลูกแบบ ตอนแรกเนี่ยใช้ผ้าห่มครับ ห่มดิน <laughs> ห่มดินอย่างที่เห็นห่มจริงๆครับ นี่เอาผ้าห่มมาห่มเลย ถัดจากนั้น นะครับก็เอาฟางมาเปิดผ้าห่มออกแล้วเอาฟางมาคลุมอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับยอดเริ่มแตกออกมาแล้วครับนี่ เริ่มแทงยอดแล้วครับ นี่ครับแทงยอดออกมาแล้ว นี่ครับ อะไรมาขึ้นเนาะนี่ แมงขึ้นดีเนาะในต้นทุเรียนนะครับ พวกเพลี้ยพวกอะไรมานะครับ แล้วก็เสริมรากเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็น เสริมราก3ราก1 2ครับ2รากกับต้นหลักๆของเขาก็จะเป็นรากที่3นั่นแหละนะครับ นี่ครับ ก็รอดูกันยาวๆรอดูกันต่อไปครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพอ รากเขาติดผมก็จะปล่อยให้เขาเผชิญกับแดดธรรมชาติ ตอนนี้คือต้องประคบประหงมก่อนครับก่อนที่เขาจะเจริญเติบโต นะครับโอเคครับยามเช้าๆ พามาติดตามครับทุเรียนบนโคกหนองนาของผมเมื่อ ปลูกผ่านไปได้เดือนหนึ่งพอดีนั่นแหละนะครับผมปลูกประมาณวันที่20วันนี้ก็วันที่24 25นะครับ เช้านี้พามาติดตามมันครับถ้าไม่ใช้ไอ้อะไรมุงเลยเนี่ยไม่ได้จริงๆครับต้องมุงแล้วแหละในช่วงที่ปลูกใหม่ๆครับ โอเคครับตอนนี้เริ่มออกยอดออกอะไรแล้ว แทงยอดออกมาสวัสดีเช้านี้ กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ รอดูกันต่อไปครับ